วันนี้เรามา เคลียร์ริ่งตรงนี้นะครับแป๊บเดียวให้ทำแค่ รื้อศาลเจ้านิดหน่อย แล้วก็ทำพิธี หมดแล้วล่ะ ปัดตรงนู้นเลย เนี่ยนู้นก่อน ให้มันแตงหน่อยไอ้ขามันอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ
พอปั๊บเจ็บเจ็บเลยก็ได้เลย
บาท <laughs>
รุยปั๊บมับเลย
หน่อย
ไอ้ภาพประตุกวีไปไงยับเลยนะ
หน่อย
บ้านติดมาน้องไปเจ๊เฮ้ย ทำลายเลย
บาท
นู่นไอ้เบีย
เรียบร้อยเอาเฮ้ยเนี่ย
เรียกรอยจะมา แม่
<laughs>
นี่
บาท
รุยเฮ้ยปัดทีเฮ้ยมานาทีเฮ้ย
<laughs> อ๋อตัว <laughs> บาท ไอ้โต๊ะนี้ก็ทุบๆตรงนั้นเลย ขุดดินวันนี้ ไปบรรนุนิดหน่อยไป ขุดดินเนี่ยขุดปัดไปนู่นนิดหน่อย พออย่ามาทางนี้มากเดี๋ยวโดนปลาโดนอะไรอีก ก็ไม่ได้เคลียร์พวกต้นไม้ต้นใดออกนะ
ทำป่า
ไม่ปัดอันนี้ไปนู่นก็นู่นไปเคลียร์นู่นให้เรียบๆอ่ะ ไปปัดเดินปัดตรงนี้ไปอ่ะก็แล้วก็ไปเคลียร์บนนู่นให้เรียบๆแล้วก็ขุดเสาฝั่งนู่นออกอ่ะ เราไม่ได้รื้อนะ แค่เคลียร์นิดๆหน่อยๆ นี่ลวดได้ใช่ไหม อ๋อបាទ អាខាងនោះក៏ដល់ទៅទូកំផែងប្រទេសនោះបងដល់កំផែងនោះเลยอ๋อ อ๋อ เออ ปอม โอ้แข็งอยู่ด้วย แข็งอยู่ เออ เสียดายนะพื้นนี้ถ้ารื้อนี่ก็ น่าจะได้หลายตังค์ บ้านสมัยก่อนก็ทำอย่างดีเหมือนกันนะ แข็งอยู่เด้เนี่ยถ้ารถใหญ่เนี่ยมันจึ๊บจึ๊บ เออ ดันออกดิลองดันออกดิ โยกแล้ว โอ้ทำได้แข็งแรงเหมือนกันนะ ฉาบน้ำด้วยบ่อบล็อก อ๋ออ๋อ ดันออกมานี่ดันมานี่นี่ ลองดันดู แข็งอยู่นี่นะ ขึ้นมานี่เลย วาง ขึ้นมา โอ้ เราซ่อมตัวเร่งแท็กแล้วนะแต่น่าจะตอนใส่น่าจะ โอลิงขาดหรือเปล่า ถึงอัดไม่อยู่นะ ตอนนี้ก็น่าจะต้อง รื้อเปลี่ยนใหม่อีกแล้วล่ะ เบา เบา ก็ดักบนคน เบา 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 เดี๋ยวหัก เบา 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 โอ้ แข็งจริง จะทำอะไรให้มัน มันเหมือนซีลรั่วมากเลยว่ะ รั่วใน เสียงดังสุดๆ เลย ซีลกระบอกมันรั่วใน ยาวหน่อยนะ คลิปนี้เนี่ย ทุบเหมือนเมื่อกี้อะ ทุบเหมือนเมื่อกี้อะ เออ เออ โอ้ โคตรแข็งเลย เออ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ อย่างแข็งอะ